สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การพยากรณ์ของราศีกันย์นะคะ นี่คือดวงประจำเดือน มิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะน่ะเริ่มที่การงานก่อนนะคะเดี๋ยวคลิปจะยาวไปเดี๋ยวอาจารย์ก็จะพูดผิดอีก <laughs> พูดผิดพูดถูกนะคะนะสมองมันไปแล้วแล้วก็ ปากพูดตามนะคะนะการงานของคุณในเดือนนี้นั้นอืม ทุกสาขาอาชีพ มีการเปลี่ยนแปลง จังหวะชีวิต ที่จะพลิกฟื้นขึ้นมา อย่างที่คุณไม่คาดคิดมาก่อนเลยค่ะ จากสิ่งที่คุณไม่ถนัด จากงานที่ไม่ใช่งานประจำ งานในที่คุณทำบนโต๊ะ อาจของคุณอาจจะเป็นโต๊ะของ เพื่อนร่วมงานหรือ อาอาจจะเป็นงานอย่างอื่นที่เข้ามานะคะเนี่ยค่ะมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นอย่างมากด้วยนะคะ อืม ตัวคุณเป็นจัสติกค่ะ เป็นไพ่ใหญ่นะคะสองใบนี้เป็นไพ่ใหญ่ ความหมายดีมากเลยค่ะ นะ ตรงนี้คุณค่อนข้างหนักแน่น ค่อยยังชั่วหน่อยที่คุณหนักแน่น เดี๋ยวจะมีความมีมันจะมีเรื่องคุณตัดสินใจอยู่ดูจะลองดูซิว่าคุณจะมีความ ลังเลไหม นะ <laughs> งานที่ทำอยู่นะต้องออกไปพบปะผู้คนนะคะมากหน้าหลายตานะคะต้องพูดคุยเจรจานะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องแต่งเนื้อแต่งตัวให้ดูดีนะพยายามยิ้มพยายามสู้พยายามพูดคุย นะคะอย่าหน้ามุ้ย นะคะโอเคอาจจะมีเพื่อนร่วมงานที่ทำงานไม่เก่งเราก็ต้องอ่าช่วยเทรนค่ะช่วยสอนไปด้วย นะคะช่วยดันเพื่อนด้วยก็แล้วกัน นะคะ และอย่าลืมนะคะศึกษาเพิ่มเติมตลอดเวลาด้วยนะ ไม่ว่างานคุณมันจะเป็นอะไรก็ตาม นะ มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีมากๆจากสิ่งที่คุณไม่เคยทำมาก่อน แล้วคุณจะทำมันได้ดีเยี่ยม ตามหน้าไพ่นี้ ตามหน้าไพ่นี้คือออนไลน์ค่ะ นะยังคิดอยู่ว่าจะทำหรือไม่ทำนะคะ แอบลังเลใจนิดๆนะอืม ทำเถอะนะคะ ควบคู่กับงานประจำไปนะ สรุปการงานเดือนนี้ผ่านนะคะทุกสาขาอาชีพผ่านเลย ผ่านโลดด้วยผ่านแบบดีๆด้วย นะคะต่อไปมาเรื่องการเงินกันบ้าง อืม คุณกำลังหมุนใช้หมุนจ่ายอุตลุดเลยล่ะค่ะ นะคะ ทั้งภาระที่ต้องรับผิดชอบ ไม่ว่าครอบครัวพ่อแม่ลูกหลานตัวเอง บางคนเลี้ยงแฟนนะคะ ก็ต้องไม่รู้ล่ะ ดูแลกันไปค่ะ นะ ยามทุกข์ยามยากเราก็ ถ้าหากเราพอมีเราก็แบ่งปันบ้าง นะ แต่สิ่งที่เราต้องรับผิดชอบอยู่แล้วก็ทำไปค่ะ นะ เพราะฉะนั้นการเงินในเดือนนี้ขอให้คุณ balance balance การเงินคุณให้ดีๆก็แล้วกัน นะคะ ใช้จ่ายอะไรก็ เป็นไปได้ก็ทำบัญชีครัวเรือนไว้เลย นะ จะได้รู้ว่าจ่ายไปกับอะไรบ้าง และอะไรที่คุณไม่ควรจ่ายมากบ้าง นะคะ เนี่ยค่ะ มีเรื่องเนี่ยค่ะที่คุณต้องอ่าช่วยเหลือตลอดเลยค่ะเนี่ยค่ะ อาจจะเป็นเรื่องครอบครัวพ่อแม่ อันนี้ถ้าพ่อแม่แล้วก็ต้องให้อย่างเดียวละค่ะจำเป็นละค่ะนะ เพราะนั้นก็หมุนเงินดีๆ ก็ผ่านเอง การเงินเดือนนี้ การเงินเดือนนี้ ให้ผ่าน ค่ะ ผ่านแบบชนิดที่ว่าไม่มีใครช่วยเหลือคุณได้ คุณต้อง ดูแลตัวเองอย่างเดียวนะคะ ต่อไปเรื่องสุขภาพละค่ะ ไม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพอะไรเลยค่ะ ปกติสุขดีนะคะ นะ ถ้าจะเป็นอาจจะเป็น เป็นพวกเป็นหวัดอะไรเล็กๆน้อยๆ บางคนก็ไม่เป็นอะไรเลย ปวดหัวก็ไม่ปวดนะคะ ปวดหัวคิ้วก็ไม่ปวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่มีปัญหา นะคะ สุขภาพสุขภาพก็ผ่านเช่นกันในเดือนนี้นะคะ ต่อไปเรื่องความรัก คนโสดนะคะ มีเกณฑ์พบเจอคู่ แต่อยู่ที่บ้านไม่เจอ นะคะ ถ้าหากคุณอยากจะ หาคู่ทางออนไลน์ ขอให้เป็นอะไรที่มันดูเป็นทางการที่น่าเชื่อถือ นะคะ เว็บไซต์หาคู่นะคะ นะ แต่ถ้าไม่เป็นอย่างนั้นก็ ไปไหนมาไหนกับเพื่อน เพื่อนไปไหนเราไปด้วย คุณจะมีโอกาสเจอ คุณอยู่ที่บ้านไม่เจอ อยู่ที่หอพักไม่เจอ นะ ต้องสร้างโอกาสให้กับตัวเอง นะอ่ะต่อไป ท่านที่มีคู่แล้วนั้น ในเดือนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างยังปกติยังรักกันดีอยู่ นะคะ พูดคุยกันกระนุ้งกระนิ้งอยู่ แต่อย่านอกลู่นอกทาง แค่นั้น นะคะ แชทในมือถือนะคะ นะ แชทในมือถือแล้วก็อ่า อ่า ถ้าแฟนคุณสงสัยอะนะ ถ้าแฟนคุณสงสัยก็จะมีเรื่องกันนิดๆหน่อยๆ นะ แต่ตรงนี้ไม่น่าจะเป็นปัญหาอย่างที่บอกไปแล้วคือคุณเป็น Justice คุณค่อนข้างหนักแน่น ตัวจบเป็น The Hermit ค่ะ ผู้ทรงศีล <laughs> จะทรงศีลยังไงอยู่คนเดียวโดดๆนี่นะคะนะเพราะฉะนั้นแล้วก็ เรื่องของการแชท คุยกับกิ๊กอะไรอย่างเงี้ยนะก็ไม่น่าจะมีปัญหาบางท่านไม่มีเลยแต่บางท่านมีไงมันขึ้นมาไงพอมันดูรวมไหมคะราศีกันไง อืม ไม่เป็นไรค่ะตรงนี้คนมีคู่นั้นก็เคลียร์กันได้ไม่มีปัญหานะเพื่อน ทักมาเรื่องงานเมื่อวานอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไป <laughs> ลูกค้าทักมาอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปอ้าว อาจารย์ไม่สนับสนุนนะคนมีกิ๊กนะมีแฟนแล้วอ่ะนะ อืม ต่อไปเรื่องที่จะติติงคุณเรื่องที่จะเตือนสติคุณนั้น อืม น่าจะเป็นเรื่องการเงินดีกว่า นะคะ ถ้าคุณบริหารจัดการดีเนี่ยคุณผ่านโลกแน่นอนถ้าคุณ บริหารไม่ดี ก็ลำบากหน่อยแต่ก็ผ่านอยู่ ก็ผ่านอยู่นะคะไม่ใช่ว่าไม่ผ่าน เหมือนกับว่า เอาน่ะ ยังไงก็เท่านี้ก็แล้วกันอย่างนี้ก็แล้วกันอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วคุณก็ผ่านเอง เป็นเฉพาะเดือนนี้เฉยๆการเงินนะคะ นะคะต้องหมุนเงินอุตลุดแล้วก็ต้อง balance เงินให้ดีนะคะมีหน้าที่ความรับผิดชอบที่จะต้องเลี้ยงดูใช้จ่าย นะคะตัวคุณก็ เนี่ยค่ะ ช่วยเหลืออย่างเต็มที่ถึงแม้ว่าตัวเองจะ ไม่มีใครมาช่วยเลยก็ช่วยเหลือผู้อื่น นะคะ มันเป็นบุญบารมีนะคะไม่ว่าจะเป็นลูกเราไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นแฟนเราพ่อแม่เราถ้าเราทำอย่างนี้มันจะเป็นบารมี นะคะมันมันเกิดจากความอดทนนะคะ มันเป็นบารมีขั้นสูงนะทำเถอะให้เถอะดูแลเถอะ และแล้วชีวิตของคุณอ่ะมันมันจะมีเรื่องดีๆมันจะมีเรื่องง่ายๆเข้ามา ในอนาคตข้างหน้านี้ นะคะ อ่ะหมดแล้วจริงๆนะคะอ่ะก็ขอทุกท่านประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้าน ทั้งการงานการเงินและความรักสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ